<laughs> อ่าโอเค วันนี้นะคะก็เป็นวันที่เลิกงามยามดีเนาะพี่บอยกับพี่แหวนนะคะ ก็ ให้ความไว้วางใจมาออกรถ เอ็ม จี โฟร์ กับน้ำนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นตัวรองท็อปนะคะ สีเทาค่ะ ถามพี่บอยนิดนึงว่ารู้สึกยังไง หรือว่าคิดยังไงมาออกรถกับน้ำค่ะ
แล้วก็เซลล์ตื้อดีครับ
<laughs> โอเค แล้วไงต่อ
คือ คือช่วยช่วยดัน test ทุกเคสเลย แล้วก็ช่วยเรื่องไฟแนนซ์ด้วยอะไรด้วย จนซื้อได้ อันนี้ก็ fight มาหลายที่แล้วนะฮะ จนกระทั่งมาจบที่เนี่ยครับ
ค่ะ โอเค แล้วก็มีความประทับใจยังไงกับรถยนต์รุ่นนี้ค่ะ
อ๋อ อย่างแรกเลยสมรรถนะของรถครับ การขับขี่แล้วก็อัตราการเร่ง การทรงตัว ระบบช่วงล่าง แล้วก็ภายในห้องโดยสารจะกว้าง
ค่ะ
คุ้มค่ากับราคา
ใช่
ของตัวนี้มาก คือรถรถสเปคเนี้ย ถือว่าตัวเนี้ยคุ้มสุดแล้ว
ใช่
อ่ะฮะ
ค่ะ และที่ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ เอ็ม จี โฟร์ นะคะ แบรนด์เป็นแบรนด์เดียวนะคะ ที่เป็นรถไฟฟ้าแล้วก็ขับหลังด้วยนะคะ
อืมใช่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นค่ะ เดี๋ยวน้ำขออนุญาตบอกโปรโมชั่นนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่จองและรับรถภายในเดือนนี้นะคะ รับส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ แต่ ถ้า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเนี่ยไม่ได้ Home Charger นะคะ แต่ถ้ารับส่วนลด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ได้ Home Charger ไปค่ะ แล้วก็มีฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ใน YouTube ช่อง Luxury GN หรือเพจ Facebook รถยนต์ MG by Namtarn ค่ะ วันนี้น้ำขอบคุณพี่กับพี่แหวนมากๆนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจ แล้วก็เอาขนมมาฝากด้วย เยอะมากเลยกินแล้วค่ะ
ลองกินยังครับ
แล้วก็แบ่งกับพวกพี่ๆเขาบอกอร่อยมากใช่ค่ะ
อ่า อร่อยไหม โปรโมทด้วยนะไม่เอามาออกกล้องด้วย
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวน้ำถ่ายน้ำจะถ่ายเป็นรูปโอเคค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณมาก ๆค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะขับขี่ปลอดภัย
ครับผม ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ค่ะของฝากจริง ๆ เยอะกว่านี้ก็แบ่งน้อง ๆ ในโชว์รูมกินกันแล้ว จะบอกว่าเคฟนะคะ จากร้านซูโม่เคฟของพี่บอยค่ะ อร่อยมาก ๆ ทั้งชาไข่มุกนะคะ รวมถึง เคฟนะ แล้วมีขนมอีกหลากหลาย และนอกจากนี้นะ เดี๋ยวพี่เขาจะต้องเปิดเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอีกนะคะ เดี๋ยวยังไงนะมาอัปเดตนะ แล้วก็ไปอุดหนุนกันนะคะ บอกเลยว่าเคฟร้านนี้ ที่หนึ่งโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ